การพัฒนาโรงเรียนนะครับ เมื่อผมเข้ามาอยู่ที่นี่เมื่อสามปีที่แล้ว โรงเรียนก็ไม่ได้มีสภาพอย่างนี้นะครับ ก็มีสภาพ เอ่อ เก่านะครับทรุดโทรมเป็นส่วนใหญ่ เมื่อผมเข้ามาพยายามพัฒนาในเรื่องของอาคารสถานที่ จำนวนบุคลากรที่ไม่เพียงพอก็หางบประมาณมามาจ้างนะครับ จากหน่วยงานเอกชน จากองค์กร มูลนิธิต่างๆ ก็ให้ความช่วยเหลือ
การศึกษาก็คือการพัฒนาคน นะคะ จากคนที่ไม่รู้ให้เป็นคนรู้ การอ่านเป็นตัวหนึ่งที่นำไปสู่เรื่องที่เรายังไม่รู้ ถ้าไม่อ่านก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นการอ่านเนี่ย มันจะส่งเสริมให้คนพัฒนา ตนเองมากยิ่งขึ้น
ห้องสมุดก็มีความจำเป็นที่จะต้อง ใช้ในการค้นคว้า แต่เนื่องจากว่าห้องสมุดของโรงเรียนบ้านคลองซื่อเนี่ยในปัจจุบันเนี่ย ใช้มา ประมาณ สี่สิบ กว่าปี ใช้ห้องเรียนภายในอาคารเรียนที่มีขนาดเพียงแค่ หกคูณเก้า เมตร นะครับ ก็ทำให้มีสภาพคับแคบ เวลาที่นักเรียนใช้ค้นคว้าหาความรู้เนี่ยก็จะคับแคบเบียดเสียด ไม่เพียงพอโรงเรียนจึงจำเป็นต้องหางบประมาณมาเพื่อจัดสร้างอาคาร ห้องสมุด เป็นเอกเทศ เพื่อให้นักเรียนได้ใช้สำหรับค้นคว้าหาความรู้ ตลอดจนเผื่อแผ่ไปถึงชุมชน ในความคิดของผมนะครับ ผมคิดว่าโรงเรียนเป็นศูนย์กลางของชุมชน ถ้าโรงเรียนพัฒนาไปได้อย่างมีคุณภาพ ชุมชนก็ต้องมีคุณภาพตามไปด้วย
พื้นที่ของครูก็คือ โรงเรียนที่ครูมาทำการสอน ครูไม่ได้สอนให้เขาเก่งอย่างเดียว ครูสอนให้เขาเป็นคนดี มีความสุข เวลาเขามาโรงเรียน เขาได้รับความรู้และความสุขจากครู ในในในส่วนตัวของครูแล้วเนี่ย ครูทั้งทุ่มเทกำลังกายกำลังใจให้เขานะคะ เด็กๆได้รับความรู้และความสุขกลับบ้าน ในวันรุ่งขึ้น อยากมาโรงเรียนอีก เพราะเขามีความสุขที่ได้มาอยู่ในพื้นที่ของครู ในพื้นที่ที่ครู ดูแลเขาอย่างเป็นอย่างดี